เก็บเงินล้านแรกยังไงไวที่สุดสำคัญที่สุดเลยคือต้องมีแผนที่ชัดเจน เช่นจะเก็บเงินล้านให้ได้ใน 5 ปี ถ้าเอาล้านตั้งหารด้วย 60 เดือน เท่ากับต้องเก็บให้ได้เดือนละประมาณ 17,000 บาท พอรู้แล้วก็ดูว่าต้องทำยังไงถึงจะเก็บได้เท่านี้คำตอบเดียวคือต้องลดรายจ่าย พร้อมกับเพิ่มรายได้ ซึ่งจะทำได้ดีก็ต่อเมื่อเราจดรายรับรายจ่าย จะได้รู้ว่าเงินรั่วตรงไหนที่ไม่จำเป็นบ้าง แต่รายจ่ายเนี่ยหลายคนอาจจะลดไม่ได้มาก เพราะฉะนั้นต้องหารายได้อีกกระเป๋า ซึ่งสมัยนี้เนี่ยมีธุรกิจเยอะมากที่ไม่ได้ใช้ทุน และทำหลังเลิกงานได้ อย่างเช่นการทำ Affiliate หรือในหน้าป้ายยา ที่คุณสามารถหยิบของที่มีอยู่มาทำคอนเทนต์แล้วปักตะกร้า หรือใส่ลิงก์ ถ้ามีคนซื้อตามเนี่ยคุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่นไปเลย แต่สุดท้ายอย่าลืมว่าถึงแม้จะเก็บได้ไม่ตามเป้าก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้เริ่มสะสมไปเรื่อยๆ วันหนึ่งจะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่แน่นอน แล้วถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคเงินเงินทองทองแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม TikTok SCB Thailand ไว้เลยนะครับ